สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยตัวเอง โดยใช้น้ำมันเครื่องของ Valvoline ซึ่งเป็นสังเคราะห์ร้อยนะครับ แล้วก็น้ำยาล้างภายในห้องเครื่องสำหรับมอไซค์ของ Liqui Moly นะครับ
I'm not very good with people.
ตัวนี้หนึ่งกระป๋องบรรจุ
If you don't start a conversation, we won't have one. Have,
แปดสิบ มิลลิลิตร ใช้สำหรับน้ำมันเครื่อง หนึ่งถึงสอง ลิตรนะครับ ประโยชน์ของน้ำยาตัวนี้ใช้ล้างคราบเขม่าคราบต่างๆที่หลงเหลืออยู่ในเครื่องยนต์ให้กลับมาสะอาดและทำงานอย่างมีประสิทธิภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็รอบนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น Valvoline VR วัน นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อย ใช้สำหรับ
I'm not very good with people.
ขับไกลๆไปต่างจังหวัดหรือว่า ออกทริปได้นะครับ
If you don't start a conversation, station, we won't have one.
เริ่มต้นจากการที่เอาน้ำยาล้างเครื่องยนต์นะครับ
Station.
ใส่ ไปในน้ำมันเครื่องเก่าก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับ
If you don't start a conversation, station, conversation, station, conversation,
และหลังจากนั้นก็สตาร์ทเครื่อง เดินเดินเบาทิ้งไว้ประมาณสิบนาที
we won't have one. We won't have one.
เมื่อครบสิบนาทีก็ถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับ หลังจากนั้นก็เติมน้ำมันเครื่องลงไปนะครับ
I'm not very good with people. If you don't start a conversation, we won't have one. I'm not very good with people.
โดยส่วนตัวแล้วน้ำมันเครื่องตัวนี้ ฮะ
If you don't start a conversation,
ในการขับไปไกลๆอย่างเนี้ยเราใช้รอบสูงอะ เครื่องก็ยัง
we won't have
smooth เครื่องก็ยังนิ่ม
conversation. If you don't start a conversation, station, conversation,
เกียร์ก็นิ่งและที่สำคัญมีกลิ่นหอมมากด้วยนะครับ หอมออกท่อไปเลย
conversation, we won't have one.
แนะนำนิดนึงใน การออกทริปไกลๆก็ควรเช็คน้ำมันดีๆนะครับ
We won't have one.
เช็คบ่อยๆ เติมน้ำมันเสร็จก็ปิดฝาเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จบคลิปการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กด แชร์กัน ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
Not very good with people. If you don't start a conversation, we won't have one.